ที่ดินควรจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ในกรณีที่จะนำมาใช้ในการปลูกบ้าน ที่ดินไม่ควรอยู่ต่ำกว่าถนนนะ ไม่ควรอยู่สูงกว่าถนนจนเกินไป รูปทรงบ้านที่จะปลูกนะบนที่ดินมหามงคล ควรจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตำแหน่งตั้งของตัวอาคารหรือบ้านบนที่ดินควรจะอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางค่อนไปทางด้านหน้า เพื่อจะได้มีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน หรือสร้างเตาดำหรือกุ้ยหนัง หรือพลังงานที่อุปถัมภ์บ้านและผู้อยู่อาศัยในตัวบ้าน ด้านหน้าควรจะมีลานโล่งพอควรจึงได้ให้เว้นพื้นที่นะตามสมควร เมื่อตั้งบ้านลงในตำแหน่งศูนย์กลางค่อนด้านหน้าที่ดินนะซ้ายขวาของตัวบ้านควรจะมีพื้นที่ที่กว้างพอสมควร ส่วนในรายละเอียดนะขั้นสูงถ้าสงสัยก็ให้โทร 0891639751 ให้คำปรึกษาฟรี